คู่นี้คู่ที่2ครับเป็นศึกสายเลือดกันบ้างครับ30 คู่ไหมครับหลังจากที่พลิกกันมาแล้วครับแชมป์ชนแชมป์เลยครับ เท่ากันเฉยเลยครับ
สิ่งเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นม้ามืดเหมือนกันครับ
เงิน
ไม่ต้องใจแข้งขวาตวัดขึ้นไปโอ้กัปปิตัน
ขยับทีไปก่อนครับจากเวทที่ก่อนหน้านี้ที่ประมาณสัก100
โอ้โหขวาของเพชรธงชัยก็น่า
ครับสไตล์บีบให้ทางด้านรุ่นพี่กัปปิตันเดินก็มีทั้งศาสตร์และศิลป์ครับอยู่ในตัวของมวยไทยครับเตะซ้ายไปครับ
หมัดขวามาโอ้โห
ขยับต่อยขวาครับกัปปิตัน
เอาเท้าบวกครับ ยังไงครับเพชรธงชัยตกใจหรือเปล่าอ้าวบวกศอกขึ้นไปเหมือนกัน
โอ้แกมาคนแรกของนักมวยเลยก็มาได้ครับแลกกันครับ
เอาซับ
กลับบ้านเร็วๆกลับบ้านง่ายๆแน่ครับเพชรธงชัย
โอ้ยไงล็อกไว้ศอกมาแล้วครับโอ้ยศอกซ้ายต่อประมาณครับกับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทครับ คะแนนยกแรกมาครับแชมป์โอ้
โอ้นี่ครับทางด้านเพชรธงชัยหยับเดินมาครับเตะซ้ายหลุดครับ ตัดละปัญหาคือ เลือดที่คิ้วเนี่ยนะครับ
ดูครับจังหวะสองลูกยาวๆพยายามจะใช้ลูกหนักครับต่อยหมัดได้ไม่ให้ถอยมากครับ
โอ้แต่ก็ออกอยู่ตลอดนะขยับเดินครับกัปตันเตะซ้ายมาเกี่ยวแล้ว
กาฬสินธุ์ โอ้โหศอก
งัดศอกคืน
ดูโอ้ศอกอีกแล้วแผลแตกแล้วก็เลือดที่ไหลไม่หยุดตอนนี้เอ้าบอลมา
โอ้นี่ครับตั้งรับรอจังหวะกัปตันครับต่อยซ้ายมาบวก
ก็จัดไปครับนาทีสุดท้ายยกที่สอง
เมื่อกี้คือไม่ใช่คิ้วนะครับที่เราเห็น
โอ้ยเอา
เอาครับบวกศอกต่อบวกหมัดแลกกัน
โอ้พยายามเอาลูกหนักครับความเป็นรุ่นพี่เอากระดูกเข้าคมดูครับ คนหนึ่งขยันเดินครับอีกคนหนึ่งตั้งรับ
แล้วครับโอ้ย
แม่บวกสองจังหวะสองนี่น่ากลัวมากครับ
ยังไงครับเลือดตอนนี้กระฉูดเหลือเกิน
โอ้โห เอา
ยังไงครับ โอ
หมดยกที่ส้อง
หมดยกครับ
ต่อครับ3 นาทีสุดท้ายครับแล้วก็ว่าออกมาในรูปแบบไหนครับแชมป์
ดูครับคะแนนมีการเปิดเผยครับโอ้เป็นทางด้านเพชรธงชัยครับ
อ้า ว
ชนะไปอีกครับ2ยกครับเอายกรวมแล้วนี่ตอนนี้ 20-18 ครับ
โอ้โหไม่มีทางเลือกต้องนับต้องน็อกครับแม่ทีมงานคัดเลือกถือว่าดีแล้วครับออกมายกนี้หน้าสายกิ๊กครับกัปตัน
อาจารย์ครับเตือนครับเตือนเพชรธงชัยครับไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับแต่นะครับ
ในรายการ RWS ของเราครับเราเน้นยกระดับพัฒนาแล้วครับอันไหนที่ไม่ถูกเกมแบบนี้ครับกัปตันต้องแต้มนำไปแล้วครับ2 แต้ม
ครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่
กัปปิตันกับเพชรธงชัยจะมีคะแนนเป็นลำดับที่2เท่ากันก็ต้องไปวัดกันนัดสุดท้ายครับเอ้าสนุกนัดสุดท้ายครับว่ากัปปิตันจะต้องเจอกับจ่าฝูงอย่างโซเนอร์ในไฟหน้าครับ
โอ้เอาครับ
แต่ต้องดูกัปปิตันยังไม่ยอมครับ
ปวดหัวครับ
โซเนอร์ทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ว่ากัปปิตัน จ่า
หรือว่าเป็นงูหางกระดิ่งครับ
เพชรธงชัย